สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำการใช้เหรียญ MVP Coin นะครับในการจองแพ็กเกจถ่าย Pre-Wedding นะครับ ซึ่งขั้นตอนนะครับ คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ mvp-coin.com นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ก็จะพบกับบริการต่างๆนะฮะให้เราคลิกเลือกที่ Pre-Wedding ได้เลยครับสำหรับรายละเอียดนะครับก็จะมีเป็นแพ็กเกจสำหรับคู่รักที่ต้องการถ่าย Pre-Wedding และคู่รักที่ต้องการจัดงานแต่งงานนะครับ ใช้ทั้งหมด 330,000 MVP Coin นะครับ สถานที่ให้บริการนะครับให้คลิกตรงนี้นะฮะทั้งหมด 5 สถานที่นะครับ สมมติว่าเราจะเลือกที่ Away by Aday Huahin นะครับ กด Use Token ได้เลยครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ หรือหากต้องการติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ ให้คลิกตรงนี้นะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อสอบถามข้อมูลนะฮะจากนั้นเลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีปฏิทินให้เราเลือกวันนะครับ แต่ต้องจองล่วงหน้าอย่างน้อย 10 วันนะครับ สมมติว่าเราเลือกวันที่ 30 นะครับ ให้คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กด add to cart นะครับ อันนี้จะเป็นสรุปหน้ารายละเอียดที่เราต้องการนะฮะเป็นแพ็กเกจถ่าย Pre-Wedding นะครับที่ Away by Aday Huahin นะครับ ใช้ทั้งหมด 330,000 MVP Coin นะครับ ให้กด proceed to check out ครับ ในหน้านี้ก็จะมีรายละเอียด Check out นะครับ ให้เราใส่รายละเอียดชื่อเบอร์โทร อีเมลนะครับ แล้วก็ด้านขวานี้จะเป็นรายละเอียดการจองของเรานะครับ เสร็จแล้วให้เรากด place order ได้เลยครับ ในหน้าโอนเหรียญนะครับ การโอนเหรียญนะครับ ให้เรา copy wallet address นะครับ ตรงนี้นะครับ ไปวางไว้ที่ MetaMask Wallet ได้เลยนะฮะ หรือว่าใช้สมาร์ทโฟนเปิดแอป MetaMask Wallet นะครับ แล้วก็สแกน QR code ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการโอนเหรียญตามจำนวนยอดที่เราจองนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนการโอนเหรียญตามปกตินะครับ เสร็จแล้วให้เรา capture หน้าจอที่เราโอนเหรียญนะครับ ส่งไปที่ Inbox Fanpage ของ MVP Coin นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบข้อมูล แล้วก็ส่งอีเมลยืนยันการจองนะครับปริ้นเอกสารนะครับ ไปยืนยันกับเจ้าหน้าที่ที่หน้างานได้เลยครับ โอเค ก็ขอจบการจองแพ็กเกจ Pre-Wedding ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลนะครับ ก็ inbox ไปสอบถามได้เลยที่แฟนเพจ MVP Coin นะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ